ประชาชนไทยร่วมกันถวายความอาลัย พระพันปี นายกเทศมนตรีขอนแก่น เผยพระราชดำริที่ส่งเสริมอาชีพทอผ้าไหม ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคม พระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นวันที่สิบของการเปิดให้ประชาชนเข้าถวายความอาลัย ประชาชนจากทั่วกรุงเทพและต่างจังหวัดเดินทางมากราบถวายบังคม พระบรมศพทุกคนแต่งกายด้วยชุดสุภาพสีดำทยอยเดินผ่านจุดคัดกรองที่ท้องสนามหลวงและอุโมงค์พระลานเพื่อเข้ามายังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ซึ่งรวมถึงคณะผู้บริหารสถานศึกษาในเครือโรงเรียนบดินทร์เซดินเรดา สิงห์สิงหสนี และครอบครัวแสงชมพูเพนคณะครูและนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบบูลาบอรวมถึงประชาชนจากจังหวัดต่างๆ เช่นนครพนม ฉะเชิงเทรา ขอนแก่น และจันทบุรี พร้อมด้วยนายสุเทพ เทือกสุบรรณอดีต รองนายกรัฐมนตรี และนางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวโชตินภาแก้วจรูน ซึ่งเป็นมิสคอสโมไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า กล่าวว่าพระพันปีหลวงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจช่วยเหลือพสกนิกรทุกภูมิภาคในประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องราวที่สวยงามและซาบซึ้งใจพระองค์ทรงส่งเสริมประชาชนทั่วไปในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และการทอผ้าไหม จนสินค้าไหมได้รับการยอมรับในระดับโลก นายชัดชัยจันทศรีลา นายกเทศมนตรีขอนแก่น กล่าวว่าพระพันปีหลวงทรงส่งเสริมประชาชนของจังหวัดขอนแก่น ในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และทอผ้าไหม พระองค์ทรงส่งเสริมให้ประชาชนเลี้ยงหม่อน และทอผ้าไหม เป็นลายประจำจังหวัด ซึ่งเป็นการสร้างรายได้และเพิ่มความเจริญของชาวบ้านพระองค์ยังส่งเสริมให้ประชาชนอนุรักษ์พันไม้หายากและสร้างฝายกั้นน้ำเพื่อเก็บน้ำสำหรับการเกษตร นายชัดชัยกล่าวว่า พระองค์ทรงเยี่ยมชมประชาชนในจังหวัดขอนแก่นในสมัยที่ยังไม่เจริญพระองค์ทรงเมตตาและรับสั่งกับประชาชนอย่างใกล้ชิด พระองค์ทรงส่งเสริมการเกษตร และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นพระราชดำริที่ส่งเสริมความเจริญของประชาชน และช่วยให้พื้นที่แห้งแล้งเจริญเติบโต แต่ที่น่าสนใจคือการที่พระพันปีหลวงทรงส่งเสริมอาชีพทอผ้าไหมนั้น ได้รับการตอบรับอย่างดี และได้กลายเป็นสินค้าโอท็อปที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกการส่งเสริมอาชีพดังกล่าว ได้ช่วยให้ประชาชนมีรายได้และเพิ่มความเจริญของภูมิภาคอย่างไรก็ตาม การส่งเสริมอาชีพแบบนี้อาจมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หรือไม่คุณคิดว่าอย่างไร การส่งเสริมอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการทำเกษตร และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั้นเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนการแสดงความคิดเห็น